รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีการเปิดการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เอ อี ดี อำเภออุ้มผางในวันนี้ ในการจัดฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยเหลือช่วยเหลือฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เอ อี ดี อำเภออุ้มผางในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากที่ว่าการอำเภออุ้มผาง สาธารณสุขอำเภออุ้มผาง โรงพยาบาลอุ้มผาง ศูนย์กู้ชีพอำเภออุ้มผาง ชมรมการท่องเที่ยวอำเภออุ้มผาง โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง มัคคุเทศก์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภออุ้มผางจำนวน สี่สิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิด การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เอ อี ดี อำเภออุ้มผางจังหวัดตากกราบเรียนเชิญครับ
กระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัตินะครับ ก็ โครงการนี้นะครับเกิดขึ้นได้จากการ
อันนี้เป็นตัวอย่างจะมีตรงกลาง
ใช่ใช่
แต่ถ้าตัวจริงมันจะมีแค่สองแผ่นนี้สองแผ่นสีขาวนี่นะคะอ่ะกดลองดู
อ๋อ กดปั๊บกลางโรงเรียนตรงนี้ไปเลยใช่ไหม
ถ้ามันกดแรงกดไม่ถึงเครื่องจะเตือน
ซี พี อาร์ ตรวจสอบแผ่นอิเล็กโทรด
จะบอกว่ามันไม่อ่ะทำต่อเลยพี่ไม่เป็นไรเพราะมันไม่อย่างนี้
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
ทำไหมคะ
การวิเคราะห์ขัดข้อง ตรวจสอบแผ่นอิเล็กโทรด
คือเครื่องจะบอกหมดเลยว่าให้ทำอะไรบ้าง
อืม เดี๋ยวได้หู
มันพิมพ์มันจะบอกถึงขนาดว่า
ตรวจสอบแผ่นอิเล็กโทรด
ไม่สม่ำเสมอ
ถ้ามันต้องช็อกเนาะมันจะเป็นกระแสไฟฟ้าสู่คนอื่นได้
นี่เป็นตัวนำเนาะ
นะตัวนำโอเค
ก็คือ ผู้ผู้ผู้ป่วยแล้วก็เราเนี่ยแล้วก็พื้นต้องแห้งนะครับ เราต้องเช็ดแล้วต้องมีขนเยอะๆอย่างอิสลามอย่างสิงคโปร์เนาะ เราต้อง
คุณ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 
แรงกว่านี้ได้นะคะอย่างนี้
ไม่ได้ยินครับ ดังๆหน่อยครับ
จะถูกนั้นนะ
ขอความช่วยเหลือนะครับ ไม่มี โทรเรียกรถพยาบาลให้นะครับ เอาโทรศัพท์ออก
โทรโทรเลยนะคะ
ฮัลโหลครับ
อ่ะโทร
มาแล้วครับมีผู้ป่วยครับผม
โทรเรียกรถพร้อมอ่าเอาเครื่องอะไรนะคะเอาเครื่อง
ครับครับครับ
เอ อี ดี
ครับครับครับหมดสติอยู่ครับครับผมครับครับ
อยู่ตรงไหนแจ้งด้วยดิอยู่ไหนด้วย
อยู่ที่ปากทางเข้าน้ำตกครับผม หนึ่งคนครับผู้ชายครับครับใครครับ
จริงๆอ่าการโทรแจ้งนะคะถ้าถ้า
อายุประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวต้องประเมิน
อ่าต้องประเมิน
มีอาการเป็นยังไงครับ
ถ้าไม่รู้อายุก็คร่าวๆได้แบบผู้หญิงผู้ชายเห็นเป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปีไม่รู้สึกตัวอยู่อยู่อยู่ที่ไหนเนาะ เวลาที่เขาจะถามถ้าสมมติเป็น คนรู้จักก็อาจจะถามเรื่องโรคประจำตัวถ้าเป็นคนรู้จักนะคะถ้าไม่รู้เราก็ไม่เป็นไรแล้วก็สถานที่ทำไมเราถึงต้องรู้พวกนี้เพื่อเราจะได้ประเมินนะคะว่าคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวเนี้ย ไม่รู้สึกตัวหมดสติหัวใจหยุดเต้นจากภาวะอะไร บางคนอาจจะรู้จักกันเขาเป็นโรคเบาหวานเนี่ยหมดสติจากน้ำตาลต่ำได้หรือบางคนเป็นโรคความดันสูงหมดสติจากอ่าเขาเรียกว่าเส้นเลือดสมองตีบแตกตันหรือเปล่าหรือบางคนที่แบบอ่ามีโรคชักประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะชักแล้วจะทำให้เขาหมดสติได้ดังนั้นเราก็เลยจะถามเนาะ ที่ต้องจำเป็นต้องรู้ก็คืออายุเพศโรคประจำตัวถ้ามีแล้วก็ตำแหน่งตำแหน่งที่อยู่สถานที่ไหนเนาะ